ในขณะนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จโดยเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีมายังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังค่ะ โดยรถยนต์พระที่นั่งเทียบที่ประตูกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ข้างพระที่นั่ง ราชกัญญสภานะคะ จากนั้นเสด็จขึ้นทางบันไดมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยา เพื่อเสด็จออกที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินผ่านพระบรมวงศานุวงศ์ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะ ในการนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริโสภาพัณณวดีท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ที่หน้าพระโกศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินผ่านแถวข้าราชการผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ไปทรงจุดเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ด้านตะวันออก และด้านตะวันตกณมุขเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ขณะนี้นะคะพระพิธีธรรมได้สวดพระอภิธรรมครบสี่จบแล้วค่ะ เจ้าพนักงานจะนิมนต์พระราชาคณะหนึ่งรูปนะคะที่จะถวายอดิเรก และพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมแปดรูปขึ้นนั่งอย่างอาสน์สงฆ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพระพิธีธรรมจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหารและวัดอนงคารามวรวิหาร ได้มีการ สวดพระอภิธรรมในบทสวดนมัสการพระรัตนตรัย บท ติลักขณาธิคาถา รวมถึงบทวิภังค์และบทพระมหาปัฏฐาน สำหรับบทติลักขณาธิคาถานั้นเป็นบทสวดที่ว่าด้วยไตรลักษณ์ค่ะ ซึ่งได้แก่อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังคือความทุกข์ และอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน
ขณะนี้เจ้าพนักงานลาดพระภูษาโยงค่ะ พระภูษาโยงนั้นคือผ้าที่โยงจากพระโกศพระบรมศพไปยังอาสน์สงฆ์โดยมีเสาบัวรองรับ ซึ่งถือเป็นสายที่หนึ่งเพื่อเชื่อมกับพระภูษาโยงอีกหนึ่งสำรับหรือสายที่สองซึ่งวางอยู่บนพานทองสองชั้นต้นอาสน์สงฆ์สำหรับทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์นั่นเองค่ะ
ขณะนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงทอดพระไตร สำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ในค่ำคืนนี้ค่ะ
อนิจจ วตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเต ภวันวันตรายโยสุขี ที ขายุโกภวสติยา โยอายัญจะโค ทักขินา นาสังฆามิสุปฏิทิทาโส ที ภาวันตุเต
ในขณะนี้นะคะพระสงฆ์ได้สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกและถวายพระพรลาแล้วค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรค่ะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น เสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทลงทางมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยาค่ะ ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ลงทางมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยาค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เพื่อเสด็จพระราชดำเนินประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตค่ะ